และนี่คือบันทึกการเดินทางด้วยรถไฟครั้งแรกของฝ้ายค่ะ เรากำลังจะมารีวิวรถไฟชั้นสองแบบตู้นอนจากอุบลราชธานีไปถึงที่กรุงเทพค่ะ ครั้งแรกของฝ้ายเป็นอะไรที่วุ่นวายมาก เกือบจะไปไม่ทันรถไฟปะเราไปดูกันค่ะ
เราเกือบจะไม่ทันนะคะ <coughs> คุณพ่อนะคะก็แบกเปมาส่ง เป็นครั้งแรกที่ขึ้นรถไฟแล้ววุ่นวายมาก ตู้ที่หกค่ะ
คือจะเล่าก่อนว่าฝ้ายเป็นคนที่มือใหม่มากๆค่ะสำหรับเรื่องรถไฟตั้งแต่การซื้อตั๋ววันนี้ก็เลยจะมาเริ่มต้นไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะคะ คือตอนแรกที่เรามาถึงสถานีวารินชำราบนะคะ เราก็ไปถามนายสถานีรถไฟว่าตู้ที่หกของเราอะอยู่ตรงไหนนะ
ค่ะพ่อบ๊ายบายเดี๋ยวถึงแล้วบอกบ๊ายบายค่ะ บายทุกคน คันที่เจ็ดนะคะ ก็คือเราซื้อ ticket ออนไลน์มานะ เขาก็จะมีรายละเอียดบอกด่วนพิเศษ CNR นะคะ แล้วก็จะมีเบอร์ข้างตู้นะ ซึ่งเราก็ได้ตู้ที่หกนะคะ ก็คือคันนี้นี่เอง ก็จะมีหมายเลขบอกข้างๆอย่างนี้นะ ไปค่ะ เราก็ ตั๋วของเรา เราเลขที่นั่งสิบห้านะคะ
วันนี้ที่ฝ้ายจองมาเป็นขบวนรถกลับกรุงเทพด่วนแบบ CNR นะคะ ซึ่งเป็นตู้ปรับอากาศนอนชั้นสอง ก็จะมีเตียงให้นอนเนาะ ตอนที่เราขึ้นมาเนี่ยมันก็ทุ่มหนึ่งพอดีนะคะ พี่พนักงานเขาก็เลยกางเตียงให้เราพอดีเลยเนาะ เพื่อที่จะเราจะได้นอนหลับแล้วก็ไปถึงกรุงเทพประมาณตีสี่ค่ะ
เราก็เอาของเก็บบนที่นอนของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือถ้าใครที่นั่งด้านบนนะ ก็จะนอนด้านบนก็จะมีชั้นเก็บของด้านล่างนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีสองช่องแบบนี้ เราก็ต้องเผื่อให้คนที่จะมานอนข้างล่างด้วยนะคะ ก็จะมีบันไดเล็กๆให้เราตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะขึ้นไปด้านบน สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปที่ฝ้ายจะมารีวิวนั่งรถไฟชั้นนอนชั้นสองกับกรุงเทพคนเดียวครั้งแรกในชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นการนั่งรถไฟครั้งแรกในชีวิตในตอนที่อายุ ยี่สิบแปด ปีด้วยนะคะ ตอนแรกก็แบบตื่นเต้นมากๆ คือไม่เคยนั่งรถไฟเลยในชีวิตนี้นะคะ จนกระทั่งแบบเออเรากลับบ้านมาอีกรอบนึงเนาะ จากคลิปที่เราทำแบบคลิปกลับบ้านที่อำนาจเจริญนะคะ เพราะว่าคุณยายเสียเนาะ ทีนี้ก็เราจะกลับไปทำงานที่กรุงเทพแหละ ทุกอย่างจัดการเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่ารอบนี้เราจะลองเดินทางกลับกรุงเทพด้วยรถไฟดูนะ ซึ่งจากที่ฝ้ายศึกษารถตู้นอนที่แบบแอบดูแล้วมันปลอดภัยสำหรับผู้หญิงก็จะมีชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองเนาะ ซึ่งรีวิวส่วนใหญ่ที่ฝ้ายดูมาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าถ้าเป็นชั้นสองอ่ะมันจะดูเงียบกว่า แล้วก็จริงๆแค่ชั้นสองก็โอเคแล้ว ซึ่งฝ้ายได้ตั๋วมาราคา แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดในคืนนี้ สิบ ชั่วโมงค่ะ ก็อยู่ด้วยกันยาวๆ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะคะว่าการเดินทางด้วยรถไฟคนเดียวเนี่ยมันจะเป็นยังไง แอบเขินๆ เรากำลังจะเดินไปที่ห้องระเบียงกันนะคะ ห้องเสบียง <laughs> ไม่ใช่ห้องระเบียง เราคือแบบเป็นอะไรไม่รู้พูดผิดตลอดเลยอะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีที่ล้างหน้าแปรงฟัน ค่อนข้างกว้างขวางอยู่เหมือนกันนะ เพิ่งนึกได้ว่าแบบลืมเอาแปรงสีฟันมาจากบ้านนะคะ แล้วก็จะมีห้องส้วมนะคะ อ๋อ สะอาดใช้ได้เหมือนกันนะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถฉี่สำหรับผู้ชายนะคะ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ โบกี้ที่เป็นโบกี้เสบียงนะ เดี๋ยวมันเปิดยังไง โอเค เคยเห็นแต่ในหนังนะทุกคนแบบเดินทางด้วยรถไฟอะไรเงี้ย แล้วก็แบบดูพี่ยูทูบเบอร์คนอื่นๆนะคะ เพิ่งรู้ว่ารถไฟไทยแบบมันไปไกลขนาดนี้แล้วอะ เฮ้ยดีอะ ห้องอาหารแบบกว้างขวางมาก เดี๋ยวเราหามุมนั่งกินข้าวกันก่อน เพราะว่าเรายังไม่อยากนอนนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็นั่งอยู่ในห้องเสบียง คือเราดูในคลิปรีวิวมา มันก็จะมีห้องที่เป็นแบบห้องที่เราซื้อมาเป็นตั๋วนอนเนาะ แล้วก็ห้องนั้นก็จะเป็นเตียง เป็นเตียง เป็นเตียงเรียงกันหมดเลย แล้วคือเวลากลางวันน่ะ เขาก็จะพับลงมาเป็นเก้าอี้เนาะ แต่ว่าเวลากลางคืนเนี่ย คือเราขึ้นมาตอนทุ่มหนึ่ง พี่พนักงานเขาก็จะถามว่าให้กางเตียงเลยไหมอะไรเงี้ย เราก็บอกว่าให้กางเลยนะคะ ซึ่งเตียงทั้งบนและล่างอ่ะ ก็จะถูกกางพร้อมกันให้เป็นเตียงนอนเนาะ เนื่องจากว่าเราจองเตียงชั้นบนมา แล้วเราก็ยังไม่อยากนอนอ่ะ เราก็เลยมานั่งอยู่ตู้เสบียง เพราะว่ามันมีหน้าต่างนะคะ เตียงที่เราจองมา คือพอมันอยู่ชั้นบนใช่ปะ มันก็จะไม่มีหน้าต่าง ก็แอบรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะคะ ก็เลยว่าจะนั่งชิลอยู่นี่แล้วก็เมาท์มอยกับเพื่อนๆไปสักพักนึงก่อน ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไวมาก <laughs> เมื่อกี้นะคะ ก็โดนไล่ที่เรานะนั่งนานไปหน่อย เพราะว่ามีผู้โดยท่านอื่นที่เขารอทานอาหารอยู่นะคะ ซึ่งเราทานแค่กาแฟเนาะ นี่ห้องน้ำก็จะอยู่ระหว่างทางเชื่อมโบกี้นะคะ ไปค่ะ เรากลับไปที่โบกี้เรากันต่อนะคะ ไหนดูสิ เตียงเราเตียงที่สิบห้าโอเค คนยังไม่มานะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่นอนเรากันค่ะ นี่ชั้นสอง ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกนะคะ อิจฉาเตียงข้างล่างมากอะ ได้วิวอย่างดีเลย ได้ฟิลมากเลยอะ ฝนก็แบบตกปอกแป๊กปอกแป๊กนะคะ ใส่หน้าต่างข้างล่าง โหย เสียดายจัง จองข้างล่างไม่ทัน เราตัดภาพไปที่เตียงของเรานะคะ <laughs> อยากได้ข้างล่างอะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ เอ่อ ข้างบนนี้ก็จะมี ผ้าห่มนะคะ กับน้ำให้เรา แล้วก็หมอน หมอนนิ่มมาก ที่นอนก็ ใช้ได้นะ เรามาแกะผ้าห่มกัน ผ้าห่มดูดีอ่ะ เออ ผ้าห่มก็เป็นนิ่มๆนะคะ แล้วก็ดูท่าทางจะอุ่น แอร์แบบ <laughs> ค่อนข้างใช้ได้อยู่ แอร์น่าจะประมาณ สิบเก้ายี่สิบ นะคะ เราก็ต้องพูดเบาๆนะ เพราะว่า บางคนเขาก็ปิดม่านนอนกันแล้วเนาะ แต่เรา ยังเมาท์มอยไม่เสร็จนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นม่าน ตอนที่เราจะนอนเราก็แบบรูดปิดแบบนี้นะคะ แต่เรายังไม่อยากนอน เออ ตรงนี้น่าจะแบบใส่ของได้ด้วยนะ แต่ว่าเราไม่กล้าใส่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องปิดผ้าม่านเนาะ เดี๋ยวของหาย น้ำ กระเป๋า เราเก็บของก่อน ทดลองนอนนะคะ <laughs> ตื่นเต้นนะ ขอถ่ายสตอรี่ เสียงมันก็ไม่ได้ดังมากอย่างที่คิดนะทุกคน มันก็แบบ คึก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  แต่ว่าปกติเราเป็นคนที่นอนหลับง่ายอยู่นะ ก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร
โอเคไหม
ถ่ายสตอรี่แป๊บนึง แล้วตรงนี้นะคะ ก็จะมีตาข่ายไว้เก็บของนะ เราใส่โทรศัพท์ไปก็ได้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะมีไฟ เปิดได้นะคะ ไฟอ่านหนังสือมั้ง ปรับได้ด้วยแบบนี้ แล้วก็มีปลั๊กไฟนะคะ อุ๊ ไฟปรับได้สองระดับ ปรับสว่าง แล้วก็สว่างน้อย แล้วก็ปิด มีปลั๊กไฟให้นะคะ อืม ผ้าห่มเมื่อกี้ที่บอกนะ ก็จะประมาณนี้ เตียงแบบพอดีนอน เราสูง ร้อยหกสิบ ก็นอนสบายนะ ปิดผ้าม่านแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา ลองซ้อมนอนกันดู เฮ้ย สบายนะ สบายกว่าเครื่องบินนะ คือรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครเดินทาง
ตอนกลางคืนนะคะก็ ไม่เสียเวลาดีนะก็หลับหลับหลับยาวๆเลยไปถึงกรุงเทพก็ประมาณตีห้านะ ก็เป็นเวลาที่เรานอนพอดีแต่อาจจะต้องตื่นเร็วกว่าปกตินิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเช็ดหน้าแล้วก็จะ คิดว่าน่าจะพยายามหลับแหละจะได้ถึงกรุงเทพไวๆค่ะ
เราก็ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเตรียมตัวนอนนะขบวนก็ค่อนข้างเงียบ แล้วก็เป็นส่วนตัวอยู่ รถไฟก็จะค่อยๆจอดรับผู้โดยสารนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ประมาณสามทุ่มนิดๆ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็เจอกันที่กรุงเทพนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูสถานี กลางบางซื่อหรือว่ากรุงเทพอภิวัฒน์นะ ถ้าเราไปถึงนู่น พอเราถึงนู่นเราก็จะต่อแท็กซี่กลับไปที่แถวสุขุมวิทกันนะคะ <laughs> วันนี้ก็ good night นะคะทุกคน เจอกันพรุ่งนี้เช้า bye
นอนไปสักพักก็ประมาณช่วงเวลาตีสี่นะคะ เราก็จะถึงสถานีรังสิต เขาก็จะทยอยมาเก็บเตียงนะ เราก็ไปล้างหน้าล้างตาแปรงฟันได้เลย
Morning นะคะ ตอนนี้เราก็ถึงสถานี อภิวัฒน์แล้ว ก็คือเรากำลังจะปิดคลิปแล้วเนาะ ก็ใครที่จะเดินทางด้วยรถไฟชั้นสองนะคะ เดินทางตอนกลางคืนก็ แนะนำให้แต่งตัวใส่ชุดแขนยาวขายาวมานะคะ เพราะว่าเมื่อคืนแบบหนาวมากทุกคน หนาวแบบจนเป็นหวัดอะ <laughs> คือเราไม่รู้ว่าการขึ้นรถไฟแอร์มันจะเย็นขนาดนี้ ปรากฏว่าเมื่อคืนนะคะ เราก็ได้ไปขอผ้าห่มเขามาเพิ่มอีกผืนหนึ่งนะคะ ถึงจะนอนหลับได้ ก็นั่นแหละทุกคน รถไฟก็ถึงตรงเวลานะ ประมาณตีสี่ห้าสิบนาทีถึงกรุงเทพแหละ ก็เดี๋ยวเราจะต่อ เอ็ม อาร์ ที เข้าไปตรงสุขุมวิทนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนั่งแท็กซี่กลับบ้าน คลิปพาเที่ยวรถไฟชั้นสองเดินทางคนเดียวก็จะประมาณนี้นะ ใครที่สนใจอยากเดินทางด้วยรถไฟนะคะ ก็วิธีที่ง่ายที่สุดก็เข้าไปซื้อได้เลยในเว็บไซต์นะ ของการรถไฟของประเทศไทยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะส่งตั๋วเข้าอีเมลให้ แล้วพอมาถึงเวลาเราก็ขึ้นรถไฟได้เลย ก็เดี๋ยวมีนายสถานีเขาเดินตรวจ ticket รถไฟนะคะ ก็ดูให้เรียบร้อยว่าเรานั่งตรงไหนเตียงล่างหรือเตียงบนนะ ก็เป็นการเดินทางที่ประทับใจ แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่เหมือนกันนะคะ ใครที่แบบ ว่างๆอยากลองอะไรใหม่ๆ จริงๆก็สามารถ book ได้นะ แบบไปเชียงใหม่หรือว่าไปภาคใต้ไปอีสานอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็เลือกการเดินทางตอนกลางคืนเนาะ มันก็ได้หลับยาวเลย ก็ถึงกรุงเทพแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีภารกิจอย่างอื่นที่ต้องไปทำนะ น่าจะตื่นแล้วตื่นเลย ตอนเช้ามีไปเรียนทำสวนนะคะ ซึ่งจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็ Emily Jay ก็จะประมาณนี้ เราก็จะเขียน journal ท่องเที่ยวไปด้วยกันนะคะ
และนี่ก็เป็นอีก journal หนึ่งนะคะ ที่แบบเราเดินทางคนเดียวเนาะ ก็ทำให้รู้ว่าการใช้ชีวิตคนเดียวหรือว่าการไปไหนมาไหนคนเดียว มันก็สนุกดีเหมือนกันนะ มันได้ลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็
เป็นการที่เราก้าวออกมาจากพื้นที่เดิมๆที่เราคุ้นเคยนะคะ ในทางที่ดีนะ ซึ่งก็ต้องขอบคุณทุกคนแฟนๆของ Emily Jay นะ ทุกคอมเมนต์ฝ้ายอ่านหมดเลยนะคะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวจะขอตัวเดินทางกลับไปที่คอนโดก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย